ยินดีต้อนรับกลับสู่ไทยออโต้การาดในภูมิภาคที่การเมืองเชิงภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างมหาอำนาจทวีความเข้มข้น ประเทศอย่างประเทศไทยจึงมีความจำเป็นที่จะต้องเสริมสร้างพลังทางทหารของตนให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น และในช่วงเวลานี้สิ่งที่ได้รับความสนใจมากที่สุดคือความเป็นไปได้ที่รัสเซียจะส่งมอบระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัยที่สุดอย่าง S-400 ให้แก่ไทยในปี 2025 ข่าวนี้เพียงปรากฏออกมาก็ได้ก่อให้เกิดการถกเถียงครั้งใหม่ในหมู่นักวิเคราะห์ภูมิภาค สื่อและผู้เชี่ยวชาญด้านการทหาร ประเทศไทยซึ่งตั้งอยู่ใจกลางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาโดยตลอด มักดำเนินนโยบายทางการทหารอย่างสมดุล บางครั้งให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกา บางครั้งเพิ่มความร่วมมือใกล้ชิดกับจีน และในเวลานี้ข่าวเกี่ยวกับความสัมพันธ์ด้านการป้องกันประเทศที่แน่นแฟ้นขึ้นกับรัสเซียก็สะท้อนถึงยุทธศาสตร์ที่ไม่ต้องการพึ่งพาอำนาจใดเพียงฝ่ายเดียว แต่เลือกที่จะรักษาความสัมพันธ์กับหลายฝ่ายเพื่อคุ้มครองเอกราชและความมั่นคงของตน S-400 คือระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ถูกจัดว่าเป็นหนึ่งในอาวุธที่ทันสมัยและทรงประสิทธิภาพที่สุดของโลก ระบบนี้ไม่เพียงแต่สามารถทำลายเครื่องบินรบของศัตรูได้ แต่ยังสามารถรับมือกับขีปนาวุธบอลลิสติกและขีปนาวุธร่อนด้วย รัสเซียได้พัฒนาเพื่อใช้กับกองทัพของตนเป็นครั้งแรก แต่เมื่อเวลาผ่านไปก็ได้มีการส่งออกไปยังประเทศอื่นๆ เช่นจีน อินเดีย และตุรกี และหากประเทศไทยได้รับระบบนี้จริง ย่อมมาจะทำให้สมดุลแห่งอำนาจในภูมิภาคเปลี่ยนแปลงไป คำถามแรกที่ตามมาหลังข่าวนี้คือ รัสเซียพร้อมจริงหรือที่จะมอบ S-400 ให้แก่ไทยหรือเป็นเพียงข่าวลือเท่านั้น แหล่งข่าวบางแห่งระบุว่ามีการพูดคุยในระดับต้นๆระหว่างสองประเทศแล้วและรัสเซียก็มีท่าทีพร้อมแต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากภาครัฐ อย่างไรก็ตามเป็นความจริงที่ว่ารัสเซียในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาได้หันมาให้ความสำคัญกับการส่งออกอาวุธไปยังประเทศในเอเชียมากขึ้น และไทยก็อาจเป็นลูกค้าที่น่าสนใจ เมื่อพิจารณาจากความต้องการด้านการป้องกันประเทศในปัจจุบันของไทยก็เข้าใจได้ว่าทำไมถึงต้องการอาวุธที่ทันสมัยเช่นนี้ เพราะทั้งจีนและสหรัฐอเมริกาต่างเพิ่มการแสดงบทบาทในภูมิภาคนี้อย่างต่อเนื่อง เวียดนามฟิลิปปินส์มาเลเซียและประเทศอื่นๆต่างก็เร่งเสริมกำลังด้วยอาวุธสมัยใหม่เช่นกัน ไทยย่อมตระหนักว่าหากต้องการรักษาตำแหน่งของตนในภูมิภาค ก็จำเป็นต้องมีระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคที่โดรน ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงและเครื่องบินรบยุคใหม่ได้เข้าสู่สนามรบ ระบบป้องกันแบบเก่าย่อมไม่เพียงพออีกต่อไป หากพิจารณาคุณสมบัติของ S-400 ก็ไม่ยากที่จะเข้าใจว่าทำไมไทยถึงสนใจ ระบบนี้สามารถโจมตีเป้าหมายได้พร้อมกันถึง 80 เป้าหมายและมีพิสัยไกลถึง 400 กิโลเมตร อีกทั้งยังสามารถยิงทำลายเครื่องบินรบรุ่นที่ 5 ได้ ซึ่งปกติแล้วตรวจจับด้วยเรดาร์ได้ยาก หากไทยครอบครองระบบนี้ก็จะไม่เพียงแต่สามารถป้องกันน่านฟ้าของตนได้เท่านั้น แต่ยังส่งสารเชิงสัญลักษณ์ไปทั่วภูมิภาคว่าไทยพร้อมรับมือกับภัยคุกคามจากภายนอกทุกรูปแบบ อย่างไรก็ตามคำถามสำคัญอีกข้อคือสหรัฐอเมริกาและชาติตะวันตกจะยอมรับการตัดสินใจนี้ได้ง่ายๆหรือไม่ เพราะการซื้อ S-400 เคยทำให้หลายประเทศต้องเผชิญแรงกดดันจากสหรัฐอเมริกา มาแล้วตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดคือกรณีตุรกีที่ถูกตัดออกจากโครงการ F-35 และถูกคว่ำบาตรหลังซื้อระบบนี้จากรัสเซีย อินเดียเองก็เผชิญแรงกดดันอย่างหนักเช่นกัน แต่ยังคงตัดสินใจซื้อเพราะเห็นแก่ความจำเป็น หากไทยก้าวเดินในเส้นทางเดียวกัน ก็มีความเป็นไปได้สูงว่าจะต้องเผชิญแรงกดดันจากตะวันตกเช่นกัน ถึงอย่างนั้นนโยบายต่างประเทศของไทยมักมีความยืดหยุ่นเสมอ ไทยสามารถรักษาความสัมพันธ์ทางทหารกับสหรัฐอเมริกา ได้ขณะเดียวกันก็ดำเนินความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับจีน และการเสริมสร้างความสัมพันธ์กับรัสเซียก็เป็นส่วนหนึ่งของแนวทางที่ไม่ต้องการพึ่งพาอำนาจเพียงฝ่ายเดียว สำหรับไทยสิ่งสำคัญที่สุดคือเอกราชและความมั่นคงของชาติ และไทยก็รู้ดีว่าการจัดหายุทโธปกรณ์จากหลายแหล่งเท่านั้นที่จะทำให้เกิดโครงสร้างการป้องกันประเทศที่สมดุล หากในปี 2025 ไทยได้รับระบบนี้จริงผลกระทบต่อภูมิภาคจะเป็นเช่นไร อย่างแรกเวียดนามและฟิลิปปินส์ซึ่งวิตกกับการขยายอิทธิพลของจีนอยู่แล้ว ย่อมจับตามองการจัดซื้อครั้งนี้ของไทยอย่างใกล้ชิด และอาจพิจารณาเพิ่มงบประมาณทางทหารของตนเองด้วย จีนเองก็จะต้องประเมินสถานการณ์ใหม่ เพราะแม้จีนจะมี S-400 อยู่แล้ว แต่หากประเทศเพื่อนบ้านใกล้ชิดอย่างไทยได้รับเช่นกัน ย่อมทำให้สมดุลของอำนาจเปลี่ยนแปลงไป ในสถานการณ์ทั้งหมดนี้รัสเซียเองก็ได้รับประโยชน์ทั้งในด้านการเพิ่มยอดส่งออกอาวุธ และการสร้างอิทธิพลในภูมิภาคการสร้างความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับไทยทำให้รัสเซียส่งสัญญาณได้ชัดว่าไม่ได้จำกัดบทบาทเพียงยุโรปหรือตะวันออกกลางแต่ยังต้องการยืนหยัดเป็นผู้เล่นสำคัญในเอเชียด้วย ถึงกระนั้นก็อาจเป็นไปได้ว่าข่าวนี้เป็นเพียงกลยุทธ์เชิงการเมืองหรือการทูตเพื่อกดดัน มักมีบางประเทศจงใจปล่อยข่าวเช่นนี้เพื่อส่งสัญญาณไปยังมหาอำนาจอื่นๆว่ากำลังเอนเอียงไปอีกฝ่ายไทยเองก็อาจทำเช่นนั้นเพื่อให้ได้ข้อตกลงที่ดีกว่าจากสหรัฐอเมริกา หรือจีนแต่หากข่าวนี้เป็นความจริงและไทยได้รับ S-400 จริงๆ ก็จะถือเป็นก้าวสำคัญในนโยบายการป้องกันประเทศของไทย ในระดับสาธารณะข่าวนี้ก็ได้รับความสนใจมากเช่นกัน สื่อไทยได้นำเสนอความคิดเห็นที่หลากหลาย บางส่วนมองว่าเป็นก้าวจำเป็นเพื่อคุ้มครองประเทศ แต่บางส่วนก็ตั้งคำถามว่าการลงทุนกับระบบที่มีราคาสูงขนาดนี้เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องต่อเศรษฐกิจของประเทศหรือไม่ เพราะ S-400 มีราคาสูงถึงหลายพันล้านดอลลาร์ ในขณะที่เศรษฐกิจไทยยังเผชิญความท้าทายอยู่ อย่างไรก็ดีการถกเถียงระหว่างความจำเป็นด้านการป้องกันประเทศกับข้อจำกัดทางเศรษฐกิจเช่นนี้เกิดขึ้นในแทบทุกประเทศ และหลายประเทศก็มักเลือกความมั่นคงมาก่อน หากปี 2025 ไทยครอบครองระบบนี้จริงย่อมหมายถึงการเปิดฉากยุคใหม่ของการเมืองภูมิภาค สหรัฐอเมริกาและจีนจะจับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ประเทศอื่นๆในภูมิภาคก็อาจต้องทบทวนยุทธศาสตร์ของตนอีกครั้ง และไทยเองก็จะแสดงออกว่าเป็นประเทศที่พร้อมจะก้าวไปไกลเพื่อปกป้องตนเอง ท้ายที่สุดสามารถกล่าวได้ว่าข่าวการที่รัสเซียจะส่งมอบ S-400 ให้แก่ไทยแม้จะยังเป็นเพียงความเป็นไปได้ แต่ก็สะท้อนให้เห็นชัดว่าการแข่งขันเพื่ออำนาจในภูมิภาคนี้กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ประเทศอย่างไทยก็กำลังค้นหาทิศทางของตนในสถานการณ์ใหม่นี้ และตระหนักว่าหากต้องการปกป้องเสรีภาพและเอกราชจำเป็นต้องเพิ่มขีดความสามารถทางการป้องกันตนเอง ระบบอย่าง S-400 อาจเป็นก้าวสำคัญสู่เป้าหมายนั้น ไม่ว่าข่าวนี้จะเป็นจริงหรือไม่ แต่สิ่งที่แน่ชัดคือประเทศไทยไม่ได้เป็นเพียงประเทศธรรมดาในภูมิภาคอีกต่อไป แต่กำลังเตรียมพร้อมที่จะประกาศบทบาทของตนในเกมการเมืองระดับโลกอย่างชัดเจน ผู้ชมทุกท่าน ข่าวด่วนร้อนแรงและสดใหม่ที่สุดของวันนี้มาอยู่ตรงหน้าคุณแล้ว หากคุณเพิ่งเข้ามาชมช่องของเรา อย่าลืมกด Subscribe ตอนนี้เลยเพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว เวลาไม่รอช้าไปติดตามวิดีโอกันเลยครับ